คำถามง่ายๆเลยสมมุติว่าตัวพี่เองขายเครื่องสำอางผลิตเครื่องสำอางขึ้นมา1ยี่ห้อ อยากเข้าไปอยู่ในองค์กรที่มีคน 60,000 คนรอซื้อไหม หรือจะไปโพสต์ขาย Facebook ไปยิงเพจ หรือจะเอาเข้ากับเว็บถูกดี ผมมีลูกค้า 60,000 คนรอที่จะซื้อของคุณอยู่อยากจะเอาร้านค้าเข้ามาร่วมไหมครับไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยศจันทนาเสวีฮะในยุคปัจจุบันเนี้ยที่สถานการณ์ทุกอย่าง มันเปลี่ยนได้ไวมากคือวันนี้มันไม่มีโอกาสได้รู้ว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันพิจารณาได้ยากว่าป่ะจริงป่ะวันนี้ผมเลยมองว่าไม่ว่าจะเป็นกิจการไหนก็ตามแต่ถ้าอยากจะขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆของกิจการที่แก้ปัญหาให้คนหมู่มากได้ แน่นอนครับกิจการเหล่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมีหนึ่งคำที่อยู่ในคอนเซปต์บริษัท ซึ่งคำนั้นก็คือคำว่า ยืดหยุ่น เราพร้อมผู้บริหารพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหา สถานการณ์ปัจจุบันตลอดเวลา แต่วันนี้จะมาลงเป็นเบื้องต้นของเว็บถูกดี ที่จะบอกได้เลยว่า เฮ้ยมันกรีดอะกรีด นะฮะมันกรีดมาก เว็บถูกดีคืออะไร เว็บถูกดีคือเว็บไซต์เว็บหนึ่งครับที่จะรวบรวมร้านค้าทุกระดับชั้นในประเทศไทย ปัจจุบันนี้เรียนบอกก่อนเลยว่าเป็นของประเทศไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านที่ผู้บริหารไปดิวมาใหญ่ๆโตๆเป็นบาร์บีคิวพลาซ่าเป็นอะไรต่อมีอะไรไม่รู้อะที่มันเยอะๆใหญ่ๆอะนั้นส่วนหนึ่งแล้วนะคือร้านค้าใหญ่ๆนะ ส่วนที่สองฮะคือส่วนที่เป็นร้านค้าระดับขนาดกลาง ซึ่งตัวสมาชิกของเราทุกคนหากว่าใครมี connection จะสามารถที่ไปดิวร้านเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในถูกดีได้ เข้ามากี่ร้านก็ได้ที่เป็น connection ของเราหรือเราไม่รู้จักแต่กูหน้าด้านอะกูหน้าด้านกูอยากจะวิ่งไปดิวได้ไหมได้ฮะ รวมถึงร้านค้าระดับ SME ระดับหมู่บ้าน หรือ ผู้ประกอบการรายย่อยโคตรๆที่ตรงเงื่อนไขของบริษัท เงื่อนไขของบริษัทคร่าวๆนะฮะเท่าที่ผมทราบคือจะต้องมีการจดทะเบียนการค้า และจะต้องเป็นเจ้าของสินค้าโดยตรง และตัวเราเป็นฟันเฟืองส่วนไหนตัวเราเป็นฟันเฟืองที่จะไปดิวให้เจ้าของแบรนด์เราเป็นคนกลางนะไปดิวให้เจ้าของแบรนด์เข้าไปอยู่ในเว็บถูกดีมีผู้บริโภคเยอะขนาดไหนที่จะเข้ามาอยู่ในอินดีมตอนนี้มีอยู่ 60,000 คน คำถามง่ายๆเลยสมมุติว่าตัวพี่เองขายเครื่องสำอางผลิตเครื่องสำอางขึ้นมา1ยี่ห้อ อยากเข้าไปอยู่ในองค์กรที่มีคน 60,000 คนรอซื้อไหม หรือจะไปโพสต์ขาย Facebook ไปยิงเพจ หรือจะเอาเข้ากับเว็บถูกดี ถูกดีคือ gateway คือประตูคือช่องทางหนึ่ง ที่สามารถ รวมผู้บริโภคและผู้ประกอบการกลุ่มหนึ่งมาเจอกัน เพื่อนขายส่งรองเท้า เราไม่ต้องซื้อรองเท้ามาขายต่อ แต่พาเพื่อนคนนั้นเข้ามาอยู่ในเว็บถูกดี คนอินดีมเข้าไปซื้อรองเท้า จากเว็บนั้นจากร้านนั้น ตัวคนนำเข้าไปได้รับผลประโยชน์ร่วมด้วย เฉียบ ร้านค้าจะมีฮะระบบที่เรียกกันว่าระบบ POS ระบบ Point of Sale คือระบบที่จะไปช่วยให้การขายของหน้าร้าน เว็บถูกดีครับ จะมีระบบ POS ส่งให้กับร้านค้านั้นเลย เข้ามาถึงมีแอปพลิเคชันเข้าไปร้านค้าเข้ามาจ่ายเงินทำบัญชีของร้านค้าได้แบบง่ายดายมากๆเลย จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัว POS เนี่ยมีมูลค่านะครับ แต่ที่อินดีมเนี่ยจะส่งมอบให้กับทางร้านค้าเหล่านั้น อันนี้คือประโยชน์ข้อที่ 1 ที่ร้านค้าจะได้ ข้อที่ 2 คือได้ผู้บริโภคที่เป็น royalty ของอินดีม คนอินดีมจะไปซื้อของที่ไหนอ่ะ มันก็ต้องซื้อของที่มันได้รับผลประโยชน์ด้วยใช่ไหมเล่า คุณโปรโมทไปเนี่ยคุณได้ลูกค้าแน่ๆ ข้อที่ 3 ครับ มันไม่เสียค่าโปรโมทแม้แต่บาทเดียว เสียค่าแรกเข้าไหม ฟังดีๆ ฟังชัดๆ ร้านค้าเหล่านั้นไม่เสียค่าแรกเข้าแม้แต่บาทเดียว ต้องเป็นสมาชิกอินดีมไหมครับ ร้านค้าเหล่านั้น ไม่ต้องเป็นสมาชิกอินดีมด้วยซ้ำไป ผมมีลูกค้า 60,000 คน รอที่จะซื้อของคุณอยู่ อยากจะเอาร้านค้าเข้ามาร่วมไหมครับ ไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว มันจะเกิดการขยายตัวแบบใหญ่มากๆ และรวดเร็วมากๆ ได้ทั้งระบบ POS ได้ทั้งลูกค้าที่เป็น loyalty ได้ทั้งฟรีค่าแรกเข้าไม่ต้องเป็นสมาชิก ไม่เสียสตังค์สักบาทเดียว และ ได้รับการโปรโมทจากมืออาชีพของอินดีมครับ จะดีไหมฮะ ถ้าเกิดมีคนกว่า 60,000 คนคอยโฆษณาร้านค้าให้คุณใน Facebook ส่วนตัวของเขา จะดีไหมฮะ ถ้าเกิดตัวบริษัทเองมีการไปหา influencer หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสื่อปัจจุบันนี้ที่มีอิทธิพลมากพอในอินเทอร์เน็ต มาคอยโปรโมทเว็บถูกดีให้ โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค่าโปรโมทแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่คุณตัดสินใจเข้ามาร่วมในกิจการที่ชื่อว่าถูกดี นี่คือสำหรับร้านค้า ฟังให้จบก่อน เพราะต่อจากนี้ไปผมกำลังจะบอกถึงผลประโยชน์ของสมาชิกนะครับ ผลประโยชน์ของสมาชิกครับง่ายมากเลย ถ้าคุณเป็นสมาชิกอินดีมอยู่แล้วนะครับ วิธีการจะเข้าร่วมถูกดีง่ายมากฮะเพียงเข้าไปซื้อสินค้าชุดเริ่มต้นของเว็บถูกดี สมาชิกท่านใดก็ตามแต่นะครับที่ไปดิวร้านค้าเข้ามาได้ เช่นสมมุติว่าตัวผมเองเป็นสมาชิกอินดีมและผมไปดิวร้านฟิตเนสมาได้1ร้าน ส่งเรื่องผ่านผมให้ผมส่งต่อไปให้อนุมัติ ให้บริษัทอนุมัติ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อบริษัทอนุมัติให้ฟิตเนสนี้ไปอยู่ในเว็บถูกดี และมีคนเข้าไปใช้บริการฟิตเนสนี้ สมาชิกอินดีมไปใช้นะ ผมจะได้ ส่วนแบ่ง จากทุกยอดใช้บริการจากสมาชิกอินดีม ผ่านร้านค้าที่ผมดิวเข้าไปด้วยครับ ตลอดชีวิต ตลอดชีวิต คุณไปดิวร้านไหนมาก็ตามใจครับ ถ้าอนุมัติ คุณผูกเสี่ยวกับร้านนั้นทันทีตลอดชีวิต ใครก็ตามแต่ครับที่เป็นแฟรนไชส์ เขาจะมีหน้าที่อยู่หน้าที่หนึ่งคือรับเรื่องของร้านค้ามาอนุมัติเบื้องต้น เช่น สมมุติว่าผมเป็นแฟรนไชส์ ผมไปดิวกับร้านค้าฟิตเนสเลยฟิตเนสร้านเดิมเลย เขาสมัครเป็นสมาชิกเลย เขาเอาร้านค้าเขาส่งมาที่แฟรนไชส์ฮะซึ่งตัวผมเองเป็นแฟรนไชส์ผมส่งเรื่องต่อให้กับบริษัทครับ พอผมส่งเรื่องต่อให้กับบริษัทบริษัทอนุมัติมาเสร็จเรียบร้อยถึงแม้ว่าตัวของฟิตเนสนั้น เขาจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อกินผลประโยชน์ค่าแนะนำ ของเขาเอง แต่ผมในฐานะแฟรนไชส์ที่ส่งเรื่องของฟิตเนสนี้ให้บริษัทอนุมัติ ผมก็จะได้ all sale จากเขาเหมือนเดิม พี่ยศ แล้วถ้าเกิดร้านค้าเขาเป็นแฟรนไชส์ด้วยเลยล่ะ การจะเป็นแฟรนไชส์ได้มีเงื่อนไขครับ 1. นอกจากต้องเป็นสมาชิกอินดีมแล้วนะต้องมีการแนะนำตรง50คนไซส์ S ขึ้นไป หรือ เป็น Silver ครับ เลือกทางใดทางหนึ่งได้เลย Silver จะได้รับ all sale ของทุกร้านค้าทั่วประเทศอีกก้อนหนึ่งด้วย เลิศ ในส่วนของ Master Franchise ครับจะเป็นแฟรนไชส์ระดับจังหวัด นะแฟรนไชส์ระดับจังหวัดคือ คุณไม่มีสิทธิ์ ดิวร้านค้า คุณเป็นแค่คนที่คอย ดูแลแฟรนไชส์ในจังหวัดของคุณ ยกตัวอย่างผมเป็น master franchise ที่เชียงใหม่ สมาชิกในเชียงใหม่ครับ ดิวร้านค้ามาได้ ส่งไปให้กับแฟรนไชส์ที่เป็นผู้แนะนำของเขาที่กรุงเทพ อนุมัติ แฟรนไชส์ของเขาที่กรุงเทพอนุมัติเสร็จเรียบร้อยแฟรนไชส์ของเขาที่กรุงเทพเป็นคนได้รับปิ่นโตก้อนนี้ไปแต่ในฐานะที่ร้านค้านี้อยู่เชียงใหม่ ผมที่เป็น master franchise เชียงใหม่ ถึงจะไม่ได้เป็นคนอนุมัติร้านค้านี้ ผมก็จะได้รับ all sale ของร้านค้าทุกร้านในเชียงใหม่ด้วยครับ นี่คือ master franchise หรือหุ้นส่วนกับอินดีมนั่นเอง หุ้นส่วนกับอินดีมครับ คอยดูแลร้านค้าในจังหวัดนั้นๆ คอยไปดูว่าตอนนี้เป็นยังไงมั่งป้ายติดไว้เป็นยังไงได้รับการโปรโมทดีพอหรือยังคอยซักถามเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าเป็นคนดูแล นึกออกไหมเป็นคนดูแลเป็นระดับบริหารน่ะ master franchise คือระดับบริหารนะครับซึ่งการจะเป็นระดับ master franchise ได้อันนี้มีมูลค่าถ้าคุณเป็น silver คุณได้ทุกอย่างเลย ได้เป็นทั้งแฟรนไชส์พัฒนาเป็น master franchise ก็ได้ถ้าเกิดมีสตางค์มากพอได้โบนัส all sale ทุกส่วนภาคส่วนของระบบอินดีมทั้งหมด ตำแหน่ง silver มีจำนวนจำกัดนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น silver นะครับรีบเป็นให้ได้วันนี้พรุ่งนี้เป็นได้รีบเป็นเลย ถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์นะครับแชร์กันออกไปนะฮะให้พี่ๆน้องๆของเราได้ดูกันว่าอินดีมคือกิจการที่น่ารักขนาดไหนนะครับขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเป็น silver ในวันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ